สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม กลับมาพบกันเช่นเคยกับผมนายนุกกับเกม FIFA Online สาม นั่นเอง วันนี้ผมจะมา review review แผน review tactic ที่ผมใช้เป็นแบบสไตล์เปิดโหม่งของ Club header ไนน์ นะครับ แต่ก็ผมเอาของเขามาปรับอีกทีนึงแหละ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับผม อ่ะ อย่างแรกแผนผมเลยจะเป็น สี่ หนึ่ง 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 สาม เอส ดับเบิลยู นะครับ จะทิ้ง เอส ดับเบิลยู ไว้ตัวหนึ่งก็คือ อ่า จอห์น เทอร์รี่ เอส ดับเบิลยู มีประโยชน์ยังไง สำหรับแพทนี้นะฮะ อ่า วิธีรูปแบบการเล่นจะเป็นแบบตักข้ามหัว ตักข้ามหัวเซนเตอร์ คู่เซนเตอร์ของเรา ทีนี้ผมลองใช้ อ่า แอล ซี บี กับ อาร์ ซี บี เนี่ย คือมันไม่ work มันเขาบุกมาเขาตักข้ามหัวปุ๊บหลุดคือหลุดเลย แต่ถ้าใช้ เอส ดับเบิลยู นี่คือ ตำแหน่ง เอส ดับเบิลยู เนี่ย ก็คือจะยืน จังหวะที่เกมรับก็คือจะ จะยืนต่ำมากนะครับผม แต่ว่าข้อเสียก็คือบางจังหวะเกมรุกเนี่ย นู่นอะโผล่ไปในกรอบเขตโทษเขานู่นก็ยังมี ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันยังไงกันแน่ แต่ว่ามันการตักข้ามได้อะโอเค มันการตัก เอ่อ บางทีเขาตักหลุดแล้วหลุดเลยนะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดเป็น แอล ซี บี กับ อาร์ ซี บี ผมจะใช้เป็น เทอร์รี่ ครับ ก็ เอส ดับเบิลยู ผม เทอร์รี่ สิบสี่ ที ไม่ค่อยมีตังค์ <laughs> อ่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะให้ยืนเป็น ซี บี ก็คือใช้ แคมเบล นะฮะ อีกตัวคือตัวเนี้ย แมทธิว บอตแมร์ ก็จะปกติเขาจะเล่น ซี ดี เอ็ม นะครับผมจับมาอยู่เป็นแบ็กซ้ายเพราะว่า เขาทำได้หลายอย่างอ่ะตัวเนี้ยเข้าบอลแม่น เปิดบอลได้ โหม่งได้ด้วย ผมก็เลยเอามายืนเป็น แอล บี ก็ส่วนแบ็กขวา แบ็กขวาผมจะใช้เซอร์จิโอ รามอสนะฮะ แบ็กขวาตัวนี้ รามอสก็เขาเป็น ซี บี ธรรมชาติครับ แต่ผมก็จับมายืนเป็นแบ็กขวา เพราะเขาวิ่งเขามีความเร็ว แล้วก็เขาเข้าบอลแม่นโหม่งบอลได้นะผมเป็นชอบสไตล์นี้ ตัวแทนเซอร์จิโอ รามอสผมจะเป็นรามนะฮะ เนี่ยรามศูนย์แปด ลาม ไมคอน สองตัวนี้คือเขาเล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวา ผมก็เอาไว้แทนกัน บางทีผมอาจจะเอาเจอราร์ดไปยืนก็ได้ หรือจะเป็นป็อกบา อ่า ส่วน ซี ดี เอ็ม ที่ผมชอบที่สุดเคยเลยนะ คือเดลอสซี่ เดลอสซี่เข้าบอลหนัก แม่น ยิงไกลได้ด้วย อืม ครบเครื่องอยู่ ตัวแทนก็จะเป็น เป็นเนี่ย เป็นป็อกบา เป็นเจอราร์ดครับผม แล้วก็ กลางรุกผมจะให้ยืนเป็น อาร์ เอ เอ็ม ตอตติ อ่า ทำไมถึงให้ยืนเป็น อาร์ เอ เอ็ม อ่า ผมจะเน้นเกมบุก ด้านขวาเป็นส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เลยนะ ก็คือตอตตินี่แหละ มันจะส่ง ผมจะเน้นตัวที่แบบส่งบอลแม่น อืม แทงหรือตัดให้ปีกขวา ให้ปีกขวาวิ่ง แล้วก็อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งที่ผมจับคริสเตียโนโรนัลโดมายืนเป็น แอล เอ็ม นี่ไม่ใช่อะไร ผม ผมชอบโรนัลโด แต่ว่า จะให้มันไปยืนหน้า เขาก็โหม่งไม่ค่อยดีอ่ะ ให้ไปยืนเป็น ซี เอฟ มันก็ คือมันไม่จี๊ดจ๊าดอ่ะ <laughs> แต่ผมยังชอบอยู่ก็เลย จับมายืน แอล เอ็ม ไม่มีอะไรมากอันนี้ บางทีถ้าไม่ฟิตก็จะเอาแบบ เดวิดซิลบาลง อืม อ่า ส่วนตำแหน่งนี้ ซี เอฟ ผมก็ใช้เป็น ซัวเรส ซัวเรสดียังไง ซัวเรสเขาจะวิ่งหาช่องได้ดีมาก อืม ตำแหน่งนี้ถ้าผมไม่ใช้ซัวเรส ผมจะใช้เป็น เลวานดอฟสกี้ เลวานดอฟสกี้ ตัวนี้ สิบสี่ ที ผมลองใช้ดูมันก็โอเค ก็พอได้ เลวานดอฟสกี้ แล้วก็อีกตัวคือ อ่า นี่ฮะ มักซิยาว ผมเรียกมาเที่ยว เรียกง่ายดี มันมักซิยาวอะไรมัน โอ้ ยาก นั่นแหละฮะ คือเขาพวกนี้เขาจะมี เขาจะหาตำแหน่งดีอ่ะ นานๆทีผมจะ ตำแหน่งนี้จะเป็นพวกแบบหาช่อง บางทีผมจะใช้แบบ มาโครอยส์ อะไรอย่างเงี้ย มาโครอยส์ ตัวไหนอีก เรมี่ อะไรอย่างเงี้ยครับ ที่เขามี เมยัง อ่า เมยัง ที่เขามี skill การหาช่องนะ โอเค แล้วก็มานี่เลยฮะ ตัวสำคัญ กองหน้า จะเป็น อ่า พวกเน้นที่มี power header ทีมผมที่มี power header นี่ฮะ power header ไหนล่ะ อยู่ตรงนี้ใส นี่ครับ power header ก็จะมีโทนี่ มีโทนี่ มี ด็อกบาร์ ด็อกบาร์ มี power header เรมี่ อ้าว เรมี่ไม่มี แต่ในเว็บ อ่า FIFA Addict อืม เรมี่มีนะครับ นั่นแหละ เอ่อ power header คุณสมบัติมันคือเล่นลูกโหม่งลูกอากาศ โหม่งลูกกลางอากาศ เล่นลูกกลางอากาศได้ดี ก็คือชิงจังหวะโหม่งได้ตลอด อืม ประมาณนั้น แต่ว่ามันก็ต้องไปหักล้างกับความสามารถของกองหลังอีกทีมหนึ่งด้วยนั่นแหละ แล้วก็ตัวที่ขาดไม่ได้เลยฮะ นี่ฮะ พระเอกของผม หลุยส์ฟิโก้ ศูนย์หก ยู ทำไมถึงใช้หลุยส์ฟิโก้ อ่า เป็นปีกที่มีความเร็ว มีความแข็ง แข็งด้วยนะครับ ผมผ่านได้ทุกตัวยกเว้น มาคอส โลโก้ กับ อ่า อะไรวะ โรเบโต คาร์ลอส โอ้โห ถ้าเจอสองตัวนี้คือ หลุยส์ฟิโก้ จบ พยายามยังไงก็จบครับ ยกเว้นแต่ถ้าเขาจะดันขึ้นสูงแล้วตักบอลให้จังหวะได้ได้จริงๆอ่ะ ให้ไปวิ่งเบียดสู้ไม่ได้แน่นอน นั่นแหละฮะ โอเค มาดูลูกศรการบุก การบุกก็ไม่มีอะไรมากครับ อ่า ซี เอฟ ตัวนี้จะสองขีด กองหน้าก็หนึ่งขีด ส่วน อาร์ ดับเบิลยู เนี่ย มีเท่าไหร่ดันไปสุดเลยครับผม แล้วก็ส่วนตัวอื่นก็หนึ่งขีดหนึ่งขีดหมดเลย มาดูเกมรับกันบ้างนะฮะ เกมรับก็ไม่มีอะไรฮะ กองหลังนี่ลงหมด ซี ดี เอ็ม ลงหมด นอกนั้นคนละขีดพอ อืม ต่อไปมาดู tactic ครับผม tactic ของผมเนี่ย ผมจะใช้แค่อันเดียวเนี่ย ไม่เคยสับ ไม่เคยเปลี่ยนไปอันไหนเลยสักที ไม่เคยจริงๆ มาดูที่ความเร็วเกมฮะ ผมใช้ ห้าสิบแปด ความเร็วปานกลางก็คือ ไม่ต้องไปเร่งอะไรมากอะ ก็เล่นไปเรื่อยๆ ส่งบอลจะเป็นส่งแบบลูกผสม ส่งมีทั้งส่งสั้น มีทั้งโยน ทั้งอะไรสไตล์มั่วผมไปอะ ยืนตำแหน่งก็ตามแผนครับผม เพราะว่าตามแผนคืออะไร ก็เนี่ยให้มันวิ่ง ให้มันวิ่งตามตำแหน่ง ไม่ต้องไปวิ่งอิสระ เพราะถ้าวิ่งอิสระ จะไม่มีโอกาสได้โหม่งเลย เพราะว่าโทนี่บางที ไม่ใช่โทนี่อ่ะ กองหน้าบางทีมันจะวิ่งลง บางทีมันจะวิ่งเข้าหาปีกนะครับ ผมก็เลยต้องตั้งตามแผน อืม มันจะไม่เหมือนแบบ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ ที่แบบกองหน้าเยอะๆ วิ่งสลับกันไปสลับกันมาอย่างนั้นมันโอเคอยู่ แต่แผนนี้ต้องตามแผนเท่านั้นนะฮะ อ่า เกมลุก มาดูเกมลุกส่งบอลแบบ เก้าเก้า เฮ้ย ทำไมต้อง เก้าเก้า ไม่ใช่นะครับ ผม ผมได้เลขสวย ผมเป็นถือเคล็ด อ่า ส่งบอลแบบ ส่งบอลเสี่ยง ส่งบอลเสี่ยงคืออะไร คือนักเตะมันไม่ต้องวิ่งเข้าหา มันไม่ต้องวิ่งหาช่องอะไรมาก ก็คือ ส่ง ส่งเลยอ่ะ ไม่ต้องวิ่งมา อ่า ไม่ต้องวิ่งหาช่องแล้วค่อยส่ง อ่า ไม่ต้องวิ่งช่วย โอเค มาถึง เปิดบอลก็เนี่ยฮะเล่นระยะไกลก็คือตามภาพ ตามภาพ ที่มันจะเนี่ยเปิดไปปุ๊บแล้วก็ให้โมงเลยอะไรอย่างนี้เล่นระยะไกล โอเคมาดูการเข้าทำ เข้าทำทำไมผมถึงตั้งไว้เก้าสิบเก้าใช่ไหมฮะก็คือถ้าตั้งเข้าทำไว้น้อยเนี่ย ดูนะ นักเตะมันจะวิ่งหาช่องตลอดเห็นไหมฮะนักเตะมันจะวิ่งหาวิ่งหาระยะส่ง ก็คือ ถ้าเล่นแผนเปิดโมงเนี่ย ถ้าทำอย่างนี้ก็คือ กองหน้าก็จะวิ่งหาช่องเหมือนเหมือนกัน เหมือนกันกับไอ้ที่ส่งบอลแบบ ปลอดภัยอ่ะ โอเคตั้งไว้เก้าสิบเก้ายืนตำแหน่งก็ตามแผนครับก็คือเล่นตามแผนตามระบบที่ตั้งไว้ มาดูส่วนเกมรับที่ผมมีปัญหาอยู่ ตอนนี้ก็คือถ้าใคร มี tactic เกมรับที่ดีๆก็บอกผมด้วยแล้วกัน <laughs> เกมรับนี่ผมจะไม่อธิบายอะไรมากการกดดันก็สี่สิบสี่ ก็คือไม่ อ่า คือไม่ไม่ ยังไงล่ะ ไม่กดดันจนเกินไปก็คือไม่ ไม่เข้าหาบอลไม่บีบจนเกินไปอย่างนี้แหละอืม ดุดันก็คือแบบ เนี่ยตามภาพมันอะประกบตัวต่อตัว ส่วนใหญ่มัน มัน อาศัยจังหวะที่เขาส่งพลาดนะผมที่ผมได้มานะผมไม่เคยแบบวิ่งเบียดแล้วได้เลยอะไรอย่างนี้ ไล่บอลก็ปกติก็ห้าสิบเอ็ด ก็ไม่ได้อะไรมาก แนวป้องกันเป็นป้องกันแบบอิสระนะครับเพราะว่าอะไร อ่าถ้าใช้ เอส ดับเบิลยู แล้วไปตั้งเช็คล้ำหน้าเนี่ยโหหลุดกระจายครับท่านผู้ชม ผมก็เลยต้องตั้งอิสระไว้ แนวโน้มของทีมก็คือ นี่ฮะ จาก อ่าอันที่สองอืมอันที่สองจากซ้าย ก็คือไม่ต้องบุกมาก ตั้งไว้ประมาณนี้ก็ไม่เน้นสวนกลับ จังหวะลูกโหม่งที่ดีที่สุดก็คือจากการสวนกลับนี่แหละครับปีกวิ่งไปปุ๊บกองหน้ามันจะวิ่งหาช่องเองจากการสวนกลับมันจะโอกาสที่จะโหม่งเข้าเนี่ย เยอะ เยอะอยู่เหมือนกัน โอเค ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับรีวิว tactic และแผน ครับผม มาเดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูสักเกมหนึ่งแล้วกันวันนี้ ตอนนี้ วันที่สิบแปดธันวานะฮะเวลาเจ็ดโมงพอดีเลยวันอาทิตย์ อ่ะลองสักหนึ่งเกมเมื่อวานแพ้มา หกหนึ่ง ฮะหัวร้อน นอยเออร์เปลี่ยนเอาฟาเบียนสกี้ ผมชอบเขามีอ่าเขาออกมาตัดบอลดีตัวนี้ บอทแม่ ตัวนี้อ่าเอาบิอาบิดาวแล้วกัน ตอตตี้เล่นไม่ได้ผมเอาซิลวาครับทำไมถึงเอาซิลวาซิลวาเปิดบอลแม่นมาก ส่วนเลสเอาเลวานฮะ โทนี่ไปดูด็อกบาร์ นี่เลยใช้ด็อกบาร์ อาบูมายังเอาไปล้อเปลี่ยนเหมือนเดิม มีใครให้เล่นอีกไหม อ๋อโอเคไปเลยแล้วเอ้ยเดี๋ยวดูแผนเขาก่อน สี่สองหนึ่งสามครับผมโอ้ยเขาเน้นบวกห้าเนาะ เดนี่อาเวส คานาวาโล โอเคไป นั่นแหละผมชอบสีแดงผมเน้นสีแดงฮะพร้อม มาแล้วหวังว่าเช้าๆคงจะไม่แพ้อีกนะ อุตส่าห์มารีวิวแผนแพ้แล้วแย่เลย <laughs> อ่ะมาแล้วครับ เหมือนเดิมฮะ ฝากแล้ววิ่ง
ตื่นเต้นกันสุดๆเลยนะครับผู้เล่นเองก็เริ่มที่จะเคลียร์บอลเล่นเกมที่สำคัญเกมนี้ครับ
เอา โอ้โหมันเสียจังหวะไปแล้ว นี่ไงฟิโก้
อ่านเกมได้ขาดเขามีพื้นที่ครับ
ฟิโก้ ยิงเสาแรกครับ
แล้วเขาซัดไปแล้ว พวกเขาได้ลูกเตะมุมอีกแล้วนะครับ
เตะมุมแต่เช้าเลยครับแน่นอนแล้วมันเช้าอยู่ โอ้ยไม่ได้นะลูกนี้
บอลพุ่งลอยเข้ามาครับ
เปิดเบาไป
และผู้รักษาประตูจัดการจังหวะนี้ไม่ให้เข้าประตูครับ
กันไว้ก่อนฮะกันไว้ก่อน
เอฟรา ลุดฟานิสเตรอย
ลามอสว่ายังไง
จังหวะนี้ต้องบอกว่าได้โอกาสลุ้นจริงๆ
ลามอสโอ้โหโดนแล้ว โดนแทงแล้ว
เป็นฟุตบอลที่น่าทึ่งครับ ขยับเข้าไปปัดครับโอ้โหสุดยอดครับ
ไม่ได้แล้วครับ เป้าหมายแล้วอยู่ที่ฟิโก้ฮะฟิโก้ฝากบอลไว้ก่อนเลวัตแทงครับ
เลวันดอฟสกี้ ผ่านบอลได้ยอดเยี่ยมครับ
ทันฮะ ด็อกบาร์อยู่นู่นแล้ว ไม่ถึงอ่ะลูกนี้อ่ะโอเคจับบอล
โอกาสทองจริงๆครับแล้วเขาลองตกใจนะครับเขายิงเข้าไปครับ
แล้วยิงเลย เรียบร้อยครับผม ด็อกบาร์สิบยูฮะตัวนี้
ทีมนี้เล่นด้วยความสามารถอย่างแท้จริงครับช่วยกันเล่นและประตูนี้ยืนยัน
คมอยู่แล้วครับ
เขาครองบอลจ่ายบอลช่วยกันได้ดีและจบด้วยประตูอย่างงดงาม
ก็ จะเป็นเนี่ยเมื่อกี้ก็ได้จากการเปิดนะฮะแต่ว่าเปิดไม่ดีเท่าไหร่
ประตูแรกครับ หนึ่งต่อศูนย์
ไปฮะวิ่งวิ่งวิ่ง
การสนับสนุนการเล่นที่ดีนะครับนั่นคือการวิ่งโดยไม่มีบอล
สวยครับตัก เปิดเข้าไปอีกทีเรียบร้อยฮะดอกบาลูกนี้เรียบร้อยเป็นไงล่ะฮะนี่แหละแผนเปิดโหม่ง
จบได้ยอดเยี่ยม
ก็คือ
และนี่ก็เป็นประตูที่สองแล้วนะครับเขายิงคนเดียวสองประตู
ขอแค่ได้เปิด ได้จังหวะเปิดดีๆแล้วก็
หยุดเขายากมากๆครับ
ยังไงมันก็โหม่งเข้าผมว่านะ
เคลื่อนที่ในเขตโทษได้ดีเหลือเกินออกตัวแค่ครึ่งหลา
หรือมัน ผมถนัดแบบนี้แล้วก็ไม่รู้
ได้โหม่งแบบเต็มๆ
เป็นสองศูนย์ครับ
โดนแทงอีกแล้วฮะ
เป็นเกมลุกที่น่าชื่นชมมากครับน่าผิดหวังจริงๆครับ
โดนแทงตลอดเลย นี่ครับเคลียร์อย่างเดียว อยู่จังหวะหน้าประตูอย่างเงี้ยผมกดสี่เหลี่ยมอย่างเดียวนะฮะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้า
ตอตตี้
จะไปกด โอ้ตายตายตาย
นี่คือโอกาสครับเขาซัดประตูครับ
ถ้าเขาโยนมาแล้วเราจะไปกด X เนี่ย ผมว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ มันยังไงล่ะ มันจะเคลียร์ไม่ขาดอืม
เมสซี่ ซัวเรส ตอตตี้ เลโอเนล เมสซี่ อ่านเกมขาดครับตัดบอลได้
ผมเนี่ยเห็นไหมเกมรับผมมันจะเป็นแบบ
ดาบิดซิลบา
รอจังหวะเขาพลาด
การครองบอลนั้น
โยนไปให้ฟิโก้ฮะไปอีกแล้ว
ต้องได้รับการช่วยเหลือที่ดีจากเพื่อนร่วมทีมครับ
ไปอีกแล้วครับ ล็อกบาร์อยู่นู่น เปิด
ดิดิเย่
เรียบร้อยครับ
ได้ประตูแล้ว
นี่แหละฮะ โอ้วันนี้เข้าแผนเข้าฝัก <laughs> นี่นี่ดีใจซะหน่อย นี่ นี่ขอบคุณครับ
เขายิงได้ครับเป็นแฮตทริกก็คงจะได้ลูกบอลกลับบ้านนะครับ
<laughs> โอ้ยเมาส์มันเกะกะเขาออกแล้วหรือเปล่า
เขาสมควรได้นะครับ ดีเหลือเกินในวันนี้ ยังหลุดเข้าไปยิงได้ทั้งๆที่โดนประกบชิดขนาดนั้น
ไม่ให้โอกาสเขาเลย ครับ รอเขาปรับ
นำห่างแล้วนะครับสามต่อศูนย์ครับ
tactic แป๊บนึงฮะ เช้าเช้าที่ห้องผมมันจะมีเสียงนก เสียงจิ้งหรีด เสียงอะไรพวกนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นนกพิราบดังอุ๊ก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  <laughs> มาฮะ มามา เขาเปลี่ยนตัวครับ เขาไม่ได้ออกนะ โถ
ตอตตี้ ลุดฟานิสเตรอย
เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยผมมีปัญหากองกลางเนี่ย
มาแล้วนะครับตัวช่วยมาแล้วเขาได้จังหวะแล้วตอนนี้
เคลียร์ครับเคลียร์อย่างเดียว
อย่างน้อยเขาก็สกัดทิ้งออกไป
อย่างน้อยก็สกัดทิ้งออกไป
โอ้นี่เป็นหายนะของผู้บรรยายเลยครับลุดฟานิสเตรอย คนที่ขึ้นมาช่วยเป็นผู้เล่นฝั่งซ้ายนะครับ
เอ๊ะเหมือนเสียงเหมือนจะเป็นหวัดเลยวะหรือจะเป็นหวัดวะผม
ไนเจลเดจอง ได้ง้างแล้วครับลูกนี้มองโอกาสแล้วบล็อกที่หน้าประตูครับ
โอ้ย เกือบเกือบ นี่ครับ แซะออกไปฮะอาบิดาล
โอกาสที่จะเปิดเข้ามาจากลูกเตะมุม
เอริก อาบิดาล
เอาละครับพวกเขาน่าจะเปลี่ยนตัวครับเป็นเหตุผลส่วนตัวครับ
เหมือนเดิมครับลูกแตะมุมก็กดสี่เหลี่ยมโอ้ย
อยู่ตรงนั้นครับกับลูกโมงครับโคกได้ดีครับชนเสาอย่างอันตรายครับ
สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมฮะ <laughs> เกือบเข้า
ผู้ตัดสินให้ฟรีคิกครับ แล้วจะทำอะไรต่อไปหรือไม่
เวลาเปิดก็นู่นฮะ เล็งไว้ที่ฟิโก้ครับ นี่ แล้วก็เปิดยาวๆไปเลย ถึงเปล่า ออกเลยฮะ มุมเยอะไป เอียงมุมเยอะ
เมสซี่
รับดีๆครับ รับดีๆ เขาล็อกไหม เขาไม่ล็อก เขาเปิดแล้วเนี่ย เปิดแล้ว แล้วก็เหมือนเดิมครับ กดสี่เหลี่ยม
คริสเตียโนโรนัลโด เอาละครับถึงช่วงพักครึ่งเวลาแล้วนะครับคุณศักดิ์ครับ
อ่าครับหมดเวลาครึ่งแรกฮะนำไปสามศูนย์
เป็นยังไงบ้างครับเกมนี้
ชนะแล้วแหละยังไงก็ชนะ
ครองบอลอยู่ฝั่งเดียวเลยนะครับในครึ่งแรก
แพ้ก็จะเกินไปแล้วตั้งสามลูก
เราไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้นะครับ
ใช่แล้วครับตอนแรกผมคิดว่าคู่ขี้กันมาก
ไม่ได้หรอกเลี้ยงมาอย่างนี้
แต่ว่า สี่สิบห้า นาทีแรก
ฟิโก้อยู่นู่น
บอลสู้กันไม่ได้เลย
เยี่ยมฮะ
ทีนี้ผ่านบอลได้ดีแล้วก็แม่นยำซะด้วย
เลี้ยงเลี้ยงรอก่อน ฝากบอล
ดาบิดซิลบา
แล้วก็ โยนครับ อย่างนั้น โอ้ยไม่ได้แล้วโดนแซะลูกนี้เปิดฮะ
การได้ครับเอฟราบล็อกลูคอส เดจอง
ไม่ทัน
หลุยส์โซเลส
อาบิดาว
ลุดฟานิสเตรอย
ผมมีปัญหาเนี่ยซี
โซเลส
ดี เอ็ม มันจะวิ่งแปลกๆ
ได้ลุ้นแล้วนะครับเขาทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง
ไม่ได้ฮะลูกนี้ไม่ได้หรอก
มีผู้เล่นมากมายนี่พยายามจะยิงด้วยข้างเท้าด้านนอกนะครับ
มองหา
ดูดูแล้วก็น่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับ
นู่นครับฟิโก้แล้วก็โยนไป
ถือว่าเป็นจังหวะยิงที่แย่เอามากๆเลยนะครับ
อ่าลูกนี้ถึงฮะ ฝาก
ปกติแล้วเขาทำได้ดีกว่านี้นะครับ
แล้วก็ตักไปครับ
โอกาสมาถึงแล้วแต่กลับพลาดซะอย่างนั้นเอง
ดอกบาอยู่นู่นครับเปิด เรียบร้อยไหมลูกนี้โอ้โหยิงอีกที
อุ้ยเขาซัดแล้วครับ บอลหลุดไปแล้วนะครับเขาเสียการครองบอล
ไม่ได้ครับเมื่อกี้มองไม่ได้ น่าจะเปิดช้าไป
ลุดฟานิสเตรอย
เข้าบอลครับ
อุ้ยมาบอลดีครับแต่บอลหลุดไปครับ
โอ้ยฟาวตรงไหนอาจารย์โธ
นี่ต้องเป็นจังหวะฟรีคิกแน่นอนครับ
่
อันตรายมากครับในจังหวะการเข้าปะทะ
เล่นเร็วเหรอครับ โยนฮะ ฟิโก้ฝากไว้
ดาบิดซิลบา ช่วงนี้รอเพื่อนร่วมทีมมารับบอลอยู่ครับ
ไปครับ ล็อกกี้โอ้ย
เสียการครองบอลไปซะอย่างนั้นครับ
กระชากยาวไปไหนเนี่ยผม
เลียเนลเมสซี่
เข้าบอลฮะเข้าบอลเข้าบอลเข้าบอล
ตอตตี้
ยังไม่ยึกยักหน้าโท
บอลคืนกลับไปหาเขา
เฮ้ยเฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว
ตอตตี้ซัดเลยครับ
โอ้โห
ผมคิดว่าน่าจะโดนมือผู้รักษาประตูครับเซฟจังหวะนี้
เคลียร์ครับ สี่เหลี่ยม
พวกเขาพยายามเก็บบอลนะครับแต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้
สี่เหลี่ยมไม่ออก ไปฮะฟิโก้
โดนแย่งบอลได้ไหมครับจังหวะนี้โดนหรือไม่โดนเอาเพื่อนมาช่วยครับ
โอ้โห เล่นแรงอ่ะ
ตอตตี้
โดนครับ
เป็นความพยายามที่สุดยอดเป็นประตูที่ดีนะครับเขามีอะไรต้องทำอีกเยอะครับ
โอ้โห โซเลสยิงซ้ายเข้าเฉยเลยอ่ะ ต้องยอมฮะต้องยอมลูกนี้
ประตูได้จากทีมที่เหนือกว่าในเกมนี้ครับ
ไม่ยอมยังไงล่ะมันเข้าไปแล้ว
หากทีมเล่นด้วยความมั่นใจพวกเขาก็เก็บบอลเอาไว้เปิดเกมรับคู่แข่งแล้วก็ปิดเกมด้วยประตู
ไปครับ แผนเดิม มอง แล้วโยนครับ
นั่นนะครับที่ผมแปลกใจมุมแคบมากไม่มีให้ยิงแน่นอนแต่ว่าเขาซัดเข้าไปแล้ว
นี่ฮะ เลี้ยงเลี้ยงมาก่อน
เป็นการเล่นที่น่าทึ่งมากครับ
โอ้ มายังไงเนี่ยคานาวาโล
เกมรุกจะโจมตีได้ต่อเนื่องครับเพื่อนร่วมทีมเปิดทางเลือกให้ครับ
อย่านะครับ ผมนำตั้งสามศูนย์จะแพ้มันก็ไม่ใช่เรื่องแล้วฮะวันนี้
ตอตตี้ กองหลังเข้ามาแล้วนะครับแล้วตัดบอลได้ครับ
จ่ายครับจ่าย
ทำได้ดีสำหรับทีมของเขา
ฝากไว้ครับ
ดาบิดซิลบา
อ้าวเป็นซิลบาได้ฮะ
โอกาสมาถึงแล้วครับ
ล็อกหนึ่งที่แล้วยิงครับโอ้โห
ตอนนี้ต้องลองครับบอลพุ่งกับดิทิเย่ดร็อกบาโอ้โหโล่งอกครับหายใจหายคอได้คล่องนะครับเขาได้บอล
มอง มันกลับตัวมง ให้ยิงธรรมดาผมยิงไม่ค่อยเข้ามันต้องจังหวะดีจริงๆอ่ะ
คนที่ไม่มีบอลนั้นจะต้องวิ่งแล้วเติมครับ เป็นการดึงกองหลังออกมา
เพราะผมเป็นแบบสไตล์โหม่งไปแล้ว
ดาบิดซิลบา
หาบอลแล้ว
ดาบิดซิลบาก่อนที่ผู้ตัดสินจะให้สัญญาณนะครับหนึ่งหรือสองนาทีในช่วงทดเวลา
โยนครับโอ้โยนง่ายมาก โอ้โหมันหมดแรงแล้วฟิโก้ โอเคครับก็ชนะไปนะฮะสามหนึ่ง
เราจะได้ยินเสียงนกหวีดเป็นครั้งสุดท้ายในเกมนี้ครับ
ครับผมก็นั่นแหละเป็น แผนเปิดโหม่งแล้วก็เล่นลูกมั่วของผม อ่าวันนี้ก็คง คลิปนี้ก็คงจบแค่นี้นะครับผมก็คือ ก็มา review คร่าวๆเนาะว่านี่นะเปิดโหม่งอย่างนี้ลักษณะการเล่นอย่างนี้ อ่า ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับ วันนี้ก็ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ